ເອົາ ທັກทายสบายดีพี่น้องเมิดสุขุสุคนมาพบกับ Samart Channel อีกแล้วมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศภายในรถไฟ EMU เนาะทุกคนก็คือเป็นชั้น2นั่นเองจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาสถานีหลวงพระบางนั่นเองก็คือเป็นมื้อที่เราไปจะเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาหลวงพระบาง แล้วก็นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศภายในรถไฟ EMU ชั้น2นั่นเอง เดี๋ยวผมมาพาทุกคนไปเบิ่งแล้วก็จะพาทุกคนไปอธิบายเกี่ยวกับการซื้อปี้เนาะต้องมีหยังแด่เนาะแล้วก็ต้องเฮ็ดแนวใดจึงสิได้ปี้ซื้อปี้ได้อิหยังประมาณนี้นะที่นี่เนาะตามที่เมื่อกี้บ่มาดมาก็ถือว่ามีน้ำร้อนให้เฮ็ดต้มมี่อิหยังก็มีนะทุกคนอยู่ภายในรถไฟ EMU นี้ก็คือขบวนล้านช้างนี่นะทุกคน ก็คือแบบถ้าผู้ใดอยากมาซื้อปี้รถไฟอิหยังก็ต้องมีเอกสารดังนี้นะทุกคนหนึ่งนี่หลักๆนี่ต้องมีบัตรซักวัคซีนเนาะต้องครบโดสเนาะแล้วก็ต้องมีบัตรประจำตัวเนาะบวกกับวัคซีนเนาะถ้าบ่มีบัตรประจำตัวก็สามารถใช้แทนแม่นพาสปอร์ตเนาะพาสปอร์ตบวกกับวัคซีนแล้วก็หรือว่าบ่มีพาสปอร์ตก็สามารถเอาปึ้มสำมะโนครัวบวกกับวัคซีนก็สามารถซื้อได้เนาะมี3อย่างให้เลือกเนาะจะเป็นบัตรซักวัคซีนนี่แน่นอนต้องมีอยู่แล้วแต่ต้องมีตัวมาบวกเข้าเป็นปึ้มสำมะโนครัวเนาะหรือว่าบัตรประจำตัวหรือว่าพาสปอร์ตต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะที่มาบวกกับวัคซีนแล้วก็สามารถไปซื้อปี้ได้เนาะส่วนสำหรับผู้ใหญ่ถ้าเป็นเด็กน้อยก็ถือว่าแมต20ลงมาเนาะทุกคนเนาะถ้าแมต20ลงมาจะได้ขี่ฟรีเนี่ยแต่ต้องมีผู้ปกครองไปนำเนาะคือแบบจะบ่มีบ่อนนั่งให้สำหรับเด็กน้อยผู้ที่ต่ำกว่าแมต20ลงมาต่ำกว่าแมต20ลงมานั่นเอง ส่วนถ้าต้องไปได้เฉพาะคนเดียวกับผู้ปกครองผู้หนึ่งนั่นเองเนาะทุกคนก็คือต้องได้นั่งตักอิหยังนะต้องได้อุ้มอิหยังประมาณนี้หั้นนะก็เข้าใจเนาะแต่ถ้าหลายคนเด็กน้อยถ้าเป็นหลายคนเนี่ยถ้าต้องการบ่อนนั่งอิหยังก็ต้องได้ไปซื้อปี้นะทุกคนแต่ต้องให้ผู้ปกครองไปซื้อเนาะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตามนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นถ้ามาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สุดบ่อนชั้น2เนาะจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาสถานีหลวงพระบางนั่นเอง แต่ถ้ามาจากหลวงพระบางมาก็ถือว่าโตที่บ่มาดอยู่นี่เป็นชั้นหนึ่งเพราะว่ารถไฟมันจะมีอันสองหัวเด้ ລົດໄຟແລ້ວທຸກຄົນ. อันนี้ก็จะเป็นสถานีโพนโฮงเนาะ ทางนี้ แต่ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ຈອດເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າຈະເດີນທາງຕໍ່ໄປເລີຍເນາະ ຈະເດີນທາງຕໍ່ໄປຮອດຫຼວງພະບາງເລີຍ ຈະບໍ່ໄດ້ຈອດສະຖານີໂພນໂຮງ ແລ້ວກະສະຖານີວັງວຽງເນາະ ສອງບ່ອນ. ດຽວຈະເປັນຖ້ຽວເຊົ້າເນາະ ຖ້ຽວເຊົ້າເພິ່ນຈະມາຈອດ ແຕ່ອັນນີ້ຈະເປັນຖ້ຽວແລງທີ່ໄປສະຖານີຫຼວງພະບາງເລີຍເນາະ ໂດຍຕົງເລີຍ ເພິ່ນຈະບໍ່ໄດ້ແວ່ເນາະ ຈະໄປໂດຍຕົງ ແລ້ວກະໄປຮອດພຸ້ນແລ້ວ ເຮົາກະຊິໄດ້ກັບມາຄືເກົ່າເນາະ ໄປຖ່າຍຄລິບໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວກະຊິກັບເນາະ ຫຼືວ່າໃຊ້ເວລາໜ້ອຍດຽວເນາະ ໃຊ້ເວລາທີ່ອອກມາ 44 ຕອນນີ້ຈະເປັນ 16 ໂມງປາຍ 10 ເນາະ ຖືວ່າຮອດສະຖານີໂພນໂຮງແລ້ວ. ອັນນີ້ເປັນນ້ຳອີ່ຫຍັງ ບໍ່ຮູ້ເລື່ອງເລີຍ ຕົງນີ້ເນາະ ຈະມີພູມີຜາອີ່ຫຍັງເນາະ. ໄປແລ້ວ ເຂົ້າອຸໂມງນີ້ແຫຼະ ຖືວ່າຜ່ານມາສີ່ຫ້າອຸໂມງແລ້ວທຸกคน. ເວລາເຂົ້າອຸໂມງແມ່ນຈະເປັນແບບຄວາມດັນແບບແມ່ນຫຍັງມັນບີບມັນນະ ຄືເຮົາດຳນ້ຳໄປເລິກໆ ແລ້ວມີອັນອີ່ຫຍັງມາກະທົບໃສ່ຫູເຮົາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄືວ່າຄວາມດັນມັນບີບ ບີບເຈ້ຍຫູເຮົາ ແບບເຮົາດຳນ້ຳເນາະ ຈະສະໄຕແບບຄວາມຮູ້ສຶກເປັນຈັ່ງຊັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ຫູບໍ່ມາຈະອຶງເລີຍເນາະ ແບບຈະບໍ່ໄດ້ຍິນຫຍັງແລ້ວ ເວລາເຂົ້າອຸໂມງເນາະ ແຕ່ລະເທື່ອ. ຕອນນີ້ເຂົ້າອຸໂມງເນາະ ອອກຈາກອຸໂມງມາແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຈ້ຍຫູຫຍັງມັນດັນຈຳເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍໜ້າຈະຮອດແຖວໃດເນາະ ມີໂຮງງານແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແຖວນີ້ມີໂຮງງານຢູ່ທາງພຸ້ນເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າໂຮງງານຫຍັງ ໜ້າຈະເປັນແຖວວັງວຽງ ຫຼືວ່າປະມານນີ້ເນາະ. ໂອ້ ໂອເຄເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວນີ້ເຮົາກໍຮອດສະຖານີຫຼວງພະບາງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ໃຊ້ເວລາ 1 ຊົ່ວໂມງກັບ 36 ນາທີເທົ່ານັ້ນເອງເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ເນາະ ຖືວ່າທາງນີ້ກໍຖືວ່າໃຫຍ່ພໍສົມຄວນນະ. ໂອ້ ດຽວເຮົາຊິຖ່າຍຮູບນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວເຮົາກໍຊິຂຶ້ນໄປທາງນັ້ນເນາະ ໄປລໍຖ້າບ່ອນຊື້ປີ້ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້. ອັນນີ້ກໍ 5 ໂມງ 5 ໂມງປາຍລະ ສະຖານີຫຼວງພະບາງ.
คนก็ถือว่าหลายพอสมควรเด้เนาะ ที่เพิ่นออกมาทางนั้น แล้วก็มีคณะนำเพิ่นเนาะ ทางนี้ก็มี เดี๋ยวเฮามาฮอดมื้อหนึ่ง เฮาก็สิกลับนครหลวงเวียงจันทน์แล้วทุกคน อันนี้ นี่ หลวงพระบางก็จะประมาณนี้นะทุกคน สถานีหลวงพระบางไปหานครหลวงเวียงจันทน์เนาะ แต่ว่าเมื่อกี้เฮาก็มาจากนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็สิกลับเลยเนาะทุกคน นี่ก็คือเก่าเนาะ เนาะ เวลาออก ตอนนี้ก็เดินทาง กำลังเริ่มเดินทางกลับแล้ว
เลขตู้ที่ 5 ตู้ที่ 8 มาทางขวามือเลยเจ้า ไปทางหน้าเลยเจ้า
ไอ้ตู้ที่ 6 อยู่ไส
ตู้ที่ 6 ทางหน้าเลยเจ้า
โอเค ตู้ที่ 5 นะนี่ โอ้ ตู้ที่ 6 อยู่นี่เนาะ โอเค เข้าตัวนี้ เดี๋ยวก็จะไปนั่งอยู่แถวอันนี้เนาะ 11F นี่เนาะ 11F โอเค เดี๋ยวจะกลับก่อนนะทุกคน ส่วนตอนมานั้นเพิ่นจะบ่ได้แว่เนาะ ก็คือเป็นเที่ยวที่จะเป็น 15 โมง 44 นาทีเนาะ มาจากนครหลวงเวียงจันทน์แม่นเพิ่นจะมาโดยตรง มาฮอดหลวงพระบางโดยตรงเลย แต่ขากลับจากหลวงพระบางเนาะ หลวงพระบางมาหานครหลวง ก็คือเพิ่นจะได้แว่อยู่สองสถานี ก็คือสถานีวังเวียง และสถานีโพนโฮงเนาะ ก็คือแต่ละระยะเส้นทางมาก็คือว่าค่ำแล้วเนาะทุกคน ก็คือออกมาจากสถานีหลวงพระบางก็จะเป็น 18 โมง 16 นาทีนั่นเอง ก็คือแนมบ่เห็นหยังเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาฮอดสถานีวังเวียงเนาะ ก็ใช้เวลา 50 นาทีนั่นเองเนาะ ก็มาฮอดสถานีวังเวียง แล้วก็สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีโพนโฮงนั่นเองเนาะ ก็คือว่าเดี๋ยวนี้เฮายังอยู่สถานีวังเวียงนั่นเอง ก็คือใช้จากหลวงพระบางหาสถานีวังเวียงนั่นก็จะตกอยู่ที่ 50 นาทีนั่นเองเนาะทุกคน ก็คือจากการเฮาจับเวลามาแต่ออกมาจากสถานีหลวงพระบางมาหาวังเวียงนั่นเองเนาะทุกคน ส่วนสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีโพนโฮงนั่นเองเนาะทุกคน ก็คือใช้เวลาน้อยเดียวเนาะ จากสถานีวังเวียงมาหาโพนโฮง ก็จะตกอยู่ที่ 20 ปลายนาทีนะทุกคน จะเป็น 25 นาทีเนาะ ຈາກສະຖານີວັງວຽງມາຫາໂພນໂຮງນັ້ນเองเนาะ ก็คือว่าใช้เวลาน้อยเดียวก็ถือว่าฮอดสถานีนี้แล้วเนาะ ก็ต่อไปก็จะเป็นนครหลวงเวียงจันทน์เลยเนาะ แต่ละมื้ออาจจะบ่เท่ากันเนาะ แต่มื้อนี้ก็ถือว่าส่ำที่บ่มาดเว้ามานี่เนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลยเนาะ ฮอดนครหลวงเวียงจันทน์เลย โอเคเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่มาดก็สิอำลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะ ฝากทุกคนถ้ามักคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย